เอเวอเรสต์สปอร์ตราคาอยู่ที่ 1,507,000 บาทสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ มาดูเลยว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ LED สีส้มเพิ่มเติมเข้ามา และมีไฟ daylight สี่เหลี่ยม 2 จุดเลยทีเดียวและ 2 ฝั่งด้วยนะคะ กันชนด้านหน้าเป็นของวิกเตอร์นั่นเอง สีดำเงานั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันค่ะ ใส่ล้อแม็กขอบ 20 เลยนะคะ ก้านวายแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากๆเลย ยางก็เป็นยาง RT นะคะ วิ่งลุยกับถนนได้ดีเกาะถนนได้ดีนั่นเอง ด้านข้างของตัวรถนะคะ บันไดข้างเดิมครอบเบ้ารองมือแล้วก็ฟิล์มนะคะ ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เตรียมส่งมอบนั่นเอง แต่งแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะดูดีมากๆ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full Option และกันชนด้านท้ายเป็นของ Victor นั่นเอง ท่อเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งแต่งนะคะ หรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ภายในค่ะ หน้าจอไซส์อยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มีแป้นชาร์จมือถือ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้า เบรกไฟฟ้าด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็เป็น push start ค่ะ ถ้าไหนสนใจอยากได้ Everest Sport นะคะติดต่อแอดเลย 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านเอ็มคุณขับรถไปส่งเองเลยนะคะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ